วัชรเฉทิกาปรัชญาปารมิตาสูตร คมเพชรตัดทำลายมายา ปฐมบทแห่งตรรกะ เหนือตรรกะ เจริญพร ญาติโยมผู้ร่วมเดินทางในธรรมทั้งหลาย ณ บัดนี้ เราจะเริ่มต้นการเดินทางในวัชรเฉทิกาปรัชญาปารมิตาสูตร หรือ The Diamond Sutra พระสูตรอันเป็นที่รู้จักในนาม พระสูตรที่ตัดได้ดุจเพชร เพราะคมปัญญาในพระสูตรนี้ สามารถตัดทำลายซึ่งอวิชชาและความยึดมั่นทั้งปวง ให้ขาดสะบั้นลงได้ เรื่องราวได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเรียบง่าย ณ กรุงสาวัตถี ในยามเช้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงครองจีวร ถือบาตร แล้วเสด็จเข้าไปบิณฑบาตในพระนคร เมื่อเสร็จสิ้นภัตกิจแล้ว พระองค์ก็ได้เสด็จกลับมาอย่างที่ประทับ ทรงล้างพระบาท แล้วประทับนั่งขัดสมาธิอย่างสงบนิ่ง ณ ที่ประชุมนั้น พระสุภูติ มหาสาวกผู้เป็นเลิศในการเข้าถึงสุญญตา ได้ลุกขึ้นกราบทูลถามมหาปุจฉา อันเป็นหัวใจของพระสูตรนี้ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง กุลบุตรหรือกุลธิดา ผู้ได้ตั้งจิตปรารถนาในพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณแล้ว พึงจะดำรงจิตไว้อย่างไร พึงจะปฏิบัติอย่างไร และพึงจะควบคุมจิตของตนอย่างไร องค์พระศาสดาได้ตรัสตอบว่า ดูก่อนสุภูติ พระมหาโพธิสัตว์ พึงตั้งจิตไว้ดังนี้ว่า เราจะโปรดสรรพสัตว์ทั้งปวง ไม่ว่าจะเกิดในรูปแบบใดก็ตาม ให้เข้าสู่พระนิพพานอันหาเศษมิได้ แต่เมื่อได้โปรดสรรพสัตว์ทั้งปวงให้ข้ามพ้นไปแล้ว โดยสัจจะแล้วนั้น กลับไม่มีสรรพสัตว์แม้แต่ตนเดียว ที่ได้รับการโปรดให้ข้ามพ้นเลย เหตุไฉนจึงเป็นเช่นนั้น เพราะหากพระโพธิสัตว์ยังคงมีความยึดมั่นในสัญญาสี่ประการ คือความยึดมั่นในตัวตน หรืออัตตสัญญา ความยึดมั่นในบุคคล หรือปุคคลสัญญา ความยึดมั่นในสัตว์ หรือสัตวสัญญา และความยึดมั่นในชีวิต หรือชีวสัญญาอยู่แล้วไซผู้นั้นย่อมมิอาจได้ชื่อว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่แท้จริง และนี่คือจุดเริ่มต้นของตรรกะแห่งวัชระเฉทิกา ตรรกะที่จะถูกใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดทั้งพระสูตร ซึ่งมีรูปแบบว่า สิ่งที่เรียกว่า x นั้น โดยสัจจะแล้วหาใช่ x ไม่ ดังนั้นจึงเป็นเพียงชื่อเรียกว่า x ตัวอย่างเช่น สิ่งที่ตถาคตเรียกว่าบารมี แท้จริงแล้วหาใช่บารมีไม่ ดังนั้นจึงเป็นเพียงชื่อเรียกว่าบารมี สุภูติ สิ่งที่เรียกว่าโลกธาตุ ตถาคตกล่าวว่า หาใช่โลกธาตุไม่ ดังนั้นจึงเป็นเพียงชื่อเรียกว่าโลกธาตุ คมเพชรในพระสูตรนี้ ก็คือการใช้ตรรกะนี้เพื่อตัดความเชื่อมโยงระหว่างชื่อกับสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็น เป็นการสอนให้เรามองทะลุชื่อเรียกหรือบัญญัติ เข้าไปสู่ธรรมชาติที่แท้จริง อันคือความว่าง เมื่อเราเข้าใจว่า พระโพธิสัตว์เป็นเพียงชื่อเรียกของปรากฏการณ์แห่งการโปรดสัตว์ และไม่มีตัวตนของพระโพธิสัตว์ที่แยกขาดออกมาต่างหาก เมื่อนั้นเราจึงจะสามารถโปรดสรรพสัตว์โดยปราศจากความยึดมั่นในตัวเราผู้โปรด และสรรพสัตว์ผู้ถูกโปรดได้ พระสูตรนี้จึงไม่ใช่คัมภีร์สำหรับอ่านเพื่อจำ หากแต่เป็นคู่มือฝึกปฏิบัติทางจิต ที่เชิญชวนให้เรานำคมเพชรนี้ไปตัดทำลายความยึดมั่นถือมั่นทั้งหมดในชีวิตของเรา จนกระทั่งจิตของเราเข้าถึงสภาวะแห่งการไม่ยึดติด หรือจิตที่ไม่ตั้งมั่นอยู่ณที่ใด อันเป็นบ่อเกิดแห่งปัญญาที่แท้จริง ในตอนต่อไป เมื่อเราได้มีหัวใจ จากหฤทัยสูตร และมีคมเพชรจากวัชรเฉทิกาสูตรแล้ว กองคาราวานของเราก็จะก้าวสู่ภาคที่สอง การวางรากฐานเพื่อเข้าศึกษาเล่มที่สามอัฏฐสาหัสสะริกาปรัชญาปารมิตาสูตร หรือ The 8,000 Line Sutra อันเป็นพิมพ์เขียวของพระสูตรฉบับยาวทั้งปวง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร